พิ้งกี้ สาวิกา ให้รักพิพากษา พิ้งกี้ สาวิกา วอนมองหลายมิติ ปมดราม่าอัยการเดือด ให้รักพิพากษา ดาราสาวพิ้งกี้ สาวิกา วอนมองหลายมิติปมดราม่าอัยการเดือด ให้รักพิพากษาเข้าใจทุกฝ่าย ยันไม่ใช่เรื่องใหม่ เชื่อผู้จัดทำใจไว้แล้ว จากกรณี นายพชร ยุติธรรมดำรง ประธานคณะกรรมการอัยการ กอ.และอดีตอัยการสูงสุด ได้กล่าวถึงการนำเสนอละคร ให้รักพิพากษา ละครช่อง 3 มีเนื้อหาบิดเบือนการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พนักงานอัยการ ทำให้สังคมเข้าใจบทบาทอัยการ ที่ไม่ถูกต้องอย่างรุนแรง กระทบต่อความรู้สึกของอัยการทั่วประเทศ ทางด้านพิ้งกี้ สาวิกา รับบททนายคามีเลียในละครรักพิพากษา เผยถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวว่า กี้มองว่ามันเป็นละคร ละครก็มีชีวิตมนุษย์ ประเด็นนี้มันต้องแยก 3 มิติ คืออาชีพ ทัศนคติตัวตน และการแสดง จริงๆ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาร้องเรียน ทั้งนี้ทั้งนั้นละครเรื่องนี้มันเป็นแนวคอมเมดี้ แต่ว่าสอดแทรกอาชีพของการเป็นทนายความ อัยการ นักกฎหมายต่างๆ น้อมรับและเข้าใจหมดทุกฝ่าย บางทีแง่มุมในการนำเสนออาจจะเป็นเรื่องที่ไปกระทบเขา แต่ในส่วนของการเป็นนักแสดงก็อย่างที่บอกว่ามันมี 3 มิติให้มอง แล้วแต่ว่าใครจะมองแบบไหน